เราก็จะมาปรับนะครับตัวลำโพงนะ ว่าทำยังไงนะครับให้ ให้ไม่ไม่ echo นะครับ ตัวนี้ก็มาที่ recording นะครับ เลือกคลิกขวาเอ่อ double click เข้าไปนะฮะแล้วก็ listening ถ้าต้องการให้เสียงให้ดังที่ลำโพง นะครับก็กดตัวนี้นะ โอเค ก็กด apply นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ่อ level นะครับ เลือกเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ booster นี่ก็คือปรับให้เป็นศูนย์ default มันเป็น สิบ นะครับ ตัวนี้ผมก็ปรับลงไปนะ เสร็จแล้วกด ก็กดโอเคนะครับ ไปที่ communication นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ ก็คือ ออปิดนะครับ ไม่ให้ได้ยินเสียง ส่วนใหญ่มันจะ default ลดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์จากเสียงข้างนอกนะครับ ก็คือผมต้องการลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ มีวอ ก็คือเสียงข้างนอกไม่ได้ยินนะครับ ก็จะฟังชัดนะครับ ถ้าเวลาอัด ไมโครโฟนนะ เวลาใช้ โอ บี เอส หรืออะไรเงี้ย เราก็มาตั้งค่าตัว บวกขึ้นไปนะครับนะตัวนี้ก็คลิกไปนะครับ แล้วเราก็เลือกตัวนี้นะ แล้วก็เลือก default เงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือมัน สอง ตัวมันจะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี port port ข้างหน้าข้างหลัง นะ ก็คือถ้าบางทีถ้าไม่ค่อยได้ชัด เราก็มาจากข้างหลังไม่ชัด แล้วก็ไปไป port ข้างหน้าก็ได้นะครับ หน้าเครื่องมันก็จะมีเหมือนกัน ก็คือมันจะต่อ ได้ สอง ตัว ก็คือถ้าถ้า ตัวข้างหลังก็คือที่เมนบอร์ด ถ้าตัวข้างหน้าก็มันจะเป็นสาย ไปเชื่อมกับบอร์ดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผม